สวัสดีครับ กลับมาพบกับ DooNoob Channel วันนี้ยังอยู่กันในเกม Gray Zone Warfare นะครับ และ quest ที่เราจะทำวันนี้นะครับ ชื่อ quest ว่า Native Negotiation ของ Lab Lab นะครับ สิ่งที่เราจะต้องไปทำก็คือ อันดับแรกเลยเราต้องไปหยิบ Briefcase นะครับ ซึ่งอยู่ในฐานของเราตรงนี้นะครับ ที่เป็นเต็นท์เดี๋ยวผมจะพาไป โอเค เราเจอ Briefcase แล้วนะครับ ก็หยิบมันเลย จุดที่เราจะต้องไปในการทำ quest นี้นะครับ จะอยู่ที่จุดนี้นะครับ สำหรับฝ่าย MyTrust ของผมนะครับ จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้เลย ต้องเข้าไปนะครับ ก็คือลงรถนี้เลยนะครับ จุดที่เราจะต้องวาง briefcase ไว้ก็คือตรงนี้ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็แค่กลับไปส่ง quest ได้เลยที่ฐานนะครับ ไป เมื่อมาถึงฐานทัพแล้วนะครับ เราก็ทำการส่ง quest ได้เลยครับผม ไปที่ Lab Lab Tax Complete เรียบร้อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจช่อง Doonoobch Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ